ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่งกองหลังนะครับ หรือว่า tier list best CB นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกองหลังที่รวบรวมมาประมาณผ่านหูผ่านตาก็ OVR ต่ำกว่า เก้าเจ็ด เก้าหกเนี่ยบางตัวผมก็เอามาไม่ครบเนาะ ตอนนี้ก็จะมีประมาณ แปดสิบ ตัวนะนะในเกมที่แบบอ่าผ่านที่แบบว่าพอได้นะครับ โอเคครับ ตัวแรกเราก็จะเป็นอ่ามาร์ติเนสนะ ตัวนี้ก็อยู่ระดับกลางๆ เพราะว่าตัวเล็กครับ ถ้าเล่นจริงๆก็ไปคันพวกคันนาบาเลซี่อะไรน่าเล่นกว่า ตัวนี้ก็เป็น A นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าลูซิโอร่างทีมชาติตัวนี้สำหรับคนงบน้อยยังไหวอยู่นะเนี่ยใครที่งบน้อยอ่ะตัวนี้ A นะครับ แล้วก็จะเป็นลูซิโอร่างเขียวกับร่างบอลงดอนเนี่ยแตกต่างกันตัวไหนเกมรับเนี่ยพอๆกันบางบางอย่าง stat อ่าไส้ของลูซิโออ่ะก็อาจจะดีกว่าตัวบอลงดอแต่ตัวบอลงดอเนี่ยจะได้วิ่งไวกว่านะตัวนี้ S นะครับแล้วก็ตัวเขียวเนี่ย S ธรรมดา ตัวต่อไปก็เป็นแอปพลิคูต้าตัวนี้ไม่ไหวเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ B นะครับแล้วก็จะเป็นปาโชตรงนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นซูริซูตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นกอบนีตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ชิวๆแค่มีข้อเสียเลยคือความไวนะครับนอกนั้นคือดีหมดพลังเกมลงเกมรับคือได้หมดพลังแฝงเนนเทเกิลตัวนี้ก็อยู่ใน tier S บวกนะครับสำหรับกอบนีนะแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นโคเลอร์ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็รูปร่างเหมือนลูซิโอเลยก็คือเล่นได้สบายๆพลังเกมรับแน่นแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่พลังแฝงครบตัวนี้ S นะครับสำหรับโคเลอร์ร้อยห้านะครับแล้วก็จะเป็นเป็นกองหลังของอ่ากิจโคปาเนี่ยอันนี้ B นะครับวินเซลตัวนี้ B นะครับแล้วก็จะเป็นฮุมเมลมันจะมีสองร่างนะสองร่างเนี่ยพอๆกันครับตัวนี้ A นะครับ work rate จะเป็นแบบกลางๆนะตัวนี้ A นะสองร่างนี้มันเป็น work rate กลางๆแล้วก็วิ่งช้ามากนะครับแล้วก็จะเป็นมันชินี่ตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นสตัมร้อยสามเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้ชิวๆตัวนี้ A บวกนะสำหรับสตัมร้อยสาม ตัวต่อไปก็จะเป็นโลลงบองตัวนี้ก็ใครงบน้อยเนี่ยเอามาเล่นได้เลยตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น A บวกนะเนี่ยเก้าเก้าถึง เก้าเก้า ถึงจะ OVR น้อยแต่เล่นจริงๆในเกมผมว่ามันวิ่งไวบังคับง่ายครับเล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเอียโลตัวนี้ก็ปรับมาใหม่ด้วยกองหลังนะตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ เอ ไอ ดีค่อนข้างที่จะเก่งเวอร์เลยแล้วเอโลเนี่ยพลังดีแล้วก็เล่นในเกมเนี่ยคล่องแคล่วแล้วก็เรื่องของการเข้าสกัดแล้วก็พลังแฝงก็ครบด้วยเน้น tackle หม่งทรงพลัง work rate อาจจะเป็นกลางๆแต่เล่นจริงๆค่อนข้างที่สบายสำหรับงบพัน M ผมเชียร์เป็น S เลยนะครับฮาโตตัวนี้วิ่งไวเอามายืนหลังสามหลังห้าสบายตัวนี้ A บวกวิ่งไวแล้วก็จะเป็นบอมบิโตตัวนี้ A นะครับตัวนี้ถ้าเล่นตัววิ่งไวๆก็เชียร์เป็นฮาโตนะตัวนี้ตัวต่อไปก็จะเป็นคิมินแจตัวนี้คนงบน้อยแบบงบกลางๆเนี่ยผมว่ามาเล่นได้ work rate ต่ำสูงรูปร่างสูงใหญ่นะตัวนี้ A บวกนะครับแล้วก็เนต้าเก้าเก้างบน้อยเหมือนกันตัวนี้เชียร์เป็น A นะคู่กันได้เลยนะลูซิโองบน้อยคูลิบารี่ผมให้เป็น A บวกนะแต่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อยครับแต่รูปร่างมันสูงใหญ่ครับแล้วก็ระวังเรื่องของพลังงานเพราะว่าวิ่งตามกองหน้าบ่อยๆเนี่ยผมว่าหัวมันแดงครับตัวนี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูมันเก้าเก้าตัวนี้ให้เป็น B นะครับแล้วก็จะเป็นอ่ากิมิเนสตัวนี้มันวิ่งช้าครับแต่ยังเล่นได้อยู่นะครับแต่เรื่องของพลังเกมรับหรือก็การเข้าสกัดยังดีเยี่ยมอยู่เพราะว่าตัวใหญ่มากครับแล้วก็พลังแฝงครบนะครับ แล้วก็มาร์คบาต้าตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นปาวานตัวนี้ B แล้วก็จะเป็นฟานไดทั้งสองร่างเลยตัวนี้สองร่างนี้ผมให้เป็น A บวกเลยนะอันนี้ร่างร่างฟรีนะร่างเก้าเก้ากับร่างนี้พอๆกันเลยนะนี่พอๆกันเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าวัตกราตัวนี้ให้ A นะครับตัวนี้ไม่ไหวแล้วก็จะเป็นไลกาตัวนี้เล่นได้ครับตัวนี้ A ให้ A นะครับสำหรับคนงบน้อยไลกา ซี บี นะคิงตัวนี้ผมให้ B นะครับแล้วก็อาราบา A นะครับสำหรับกองหลังที่พิ้วๆแล้วก็มีความคล่องตัวสูงสำหรับคนงบน้อยก็ A นะครับแล้วก็ลูดิเกอร์บลงดอตัวนี้ให้ A บวกนะครับสำหรับลูดิเกอร์บลงดอก็ข้อเสียเลยคือมันชอบยืนสลับตำแหน่งกับ ซี บี ข้างๆกันอ่ะใครที่ใช้ ซี บี คู่กันอ่ะลูดิเกอร์ชอบมั่วครับเวลายืนตำแหน่งนะบางทีลูดิเกอร์หลุดตำแหน่งเนี่ยทำให้ ซี บี ด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยจะมาแทนตำแหน่งลูดิเกอร์มันจะไม่อยู่กับที่ครับถ้าเกิดลูดิเกอร์เนี่ยยืนซ้ายเนี่ยสักพักมันก็จะจะยืนขวาถ้าถ้าเกิดใครเล่นลูดิเกอร์ก็จะรู้นะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเพราะอย่างเงี้ยข้อเสียอย่างเดียวเลยนอกนั้นคือดีหมดรูปร่างสูงใหญ่นะครับส่วนตัวตู้เกมผมให้เป็น A นะครับตัวตู้เกมนะครับตัวต่อไปก็เป็นโคนาเต้รูปตัวนี้ก็เล่นได้ชิวๆ โอ วี อาร์ บวกสองด้วยนะครับในอนาคตบวกเป็นหนึ่งร้อยห้านะตัวนี้แค่ข้อเสียเลยคือช้านะครับนอกนั้นคือดีหมดเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าลินดินเลิฟตัวนี้ A นะครับแล้วก็จะเป็นกองหลังนาโปลีตัวนี้ A มากินยอสตัวตู้เกม A นะครับแล้วก็จะเป็นอ่ารูเบดีอาร์ตัวนี้ให้ A บวกนะตัวนี้งบน้อยเหมือนกันสะเป็น ซี บี คู่ที่ อ่าคนเลือกใช้เพราะว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็รูปร่างเนี่ยดีแล้วก็เรื่องของเกมรับเนี่ยพอได้ครับไม่ถึงกับดีเยี่ยมนะก็อยู่ในเกณฑ์ดีงบประหยัด โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเอ็ดนะคู่คิมินแจสบายนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าอันนี้ตัวดิโบตัวนี้ไปแล้วนี่ไปยังตัวดิโบ A นะครับได้แค่ไวเฉย work rate กลางๆครับมาเชโนตัวนี้ A บวกนะตัวนี้ให้ A บวกนะครับสำหรับมาเชโนนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าคาราฟิโอรี่ตัวผมให้ A นะคาราฟิโอรี่ตัวนี้อารมณ์เหมือนน้ำมันงบน้อยนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าลาป๊อกตัวนี้ผมให้ B นะครับไดเออร์ A บวกนะครับตัวนี้ไดเออร์ตัวเก้าเก้าตัวนี้สูงใหญ่ตัวนี้เอามาเล่นได้ครับ แล้วก็จะเป็นแคมเบลตัวนี้ผมให้ S นะยังไม่ครบเครื่องถึงอ่า S บวกนะข้อเสียเลยคือมันจะยืนปักหลักอย่างเดียวนะครับ ซี บี นะครับที่เป็น work rate ต่ำกลางนะแต่รูปร่างเนี่ยสูงใหญ่สำหรับคัมเบลสามารถเอาไปเล่นได้แต่มันจะยืนตำแหน่งยืนอ่าอารมณ์เหมือน อาร์ ไนน์ ครับก็จะยืนอยู่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษซะส่วนใหญ่เวลายืนตำแหน่งนะครับต้องบังคับมันดีๆนะแต่โดยรวมแล้วยังเล่นได้ชิวๆนะสำหรับแคมเบล ตัวต่อไปก็เป็นอาเก้ตัวนี้ให้ A บวกนะครับอาเก้นะครับเดซายี่ตัวนี้ A บวกตัวแจกนะแล้วก็จะเป็นเรือนมองตัวนี้ A บวกสำหรับกองหลังใครหาพิ้วๆอยู่ตัวนี้หาตัวใหญ่ๆคู่มันหน่อยเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะวิ่งไวแล้วก็คล่องตัวนะครับแล้วก็จะเป็นตัวต่อไปก็จะเป็นเนต้าตัวใหม่ตัวนี้ก็ถ้าดูไส้ในจริงๆค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะแต่เล่นจริงๆเนต้าเนี่ยการเข้าสกัดอะดีอยู่แล้วแต่มีข้อเสียคือพลังงานนะครับตัวนี้ผมยังให้เป็น S บวกนะสำหรับเนต้าตัวสายฟ้ากิจทันเดอร์นะครับ S บวกนะครับแล้วก็จะเป็นอันอ่าซินวาตัวนี้ A นะครับสล็อตเตอร์แบ็กตัวนี้ A บวกนะครับสล็อตเตอร์แบ็กก็ A บวกแก่ๆครับถ้าเกิดเป็น โอ วี พวกนี้ A บวกแก่ๆหมดเลยนะนอกนั้นก็ A ธรรมดา A บวกธรรมดานะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นวาราน A บวกนะตัวนี้รูปร่างสูงใหญ่เนี่ยวารานพลังงานอาจจะน้อยนิดนึงนะฟานเดอร์เฟนก็ยังให้เป็น A บวกนะครับวิ่งไวมากนะครับก็ระวังเรื่องของการยืนตำแหน่งนอกนั้นดีหมดตัวใหญ่วิ่งไวแล้วก็ตาตัวนี้วิ่งช้าครับให้ A นะธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็นบาเลซี่ผมยังให้เป็น A บวกนะอารมณ์เหมือนคันนานะครับตัวนี้ แล้วก็การวิ่งแย่งเข้าเข้าสกัดเนี่ยผมว่ายังดีอยู่แต่ว่า เอ ไอ ตอนนี้กองหลังค่อนข้างที่จะเก่งโคตรๆนะโคเตส B นะครับคานาวาโรตัวนี้อ่า A บวกนะสำหรับผม A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นมารินี่ก็ยังให้เป็น A บวกนะโกเก้างบน้อย สี่ร้อย เอ็ม ผมว่าซื้อมาเล่นสบายชิวๆ A บวกแก่ๆหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นคูคูบาซี่ของบาซ่านะตัวนี้ก็จะเป็น A บวกนะตัวนี้วิ่งไวครับแล้วก็ หาหลังที่ตัวใหญ่สู่คู่กับมันหน่อยนะครับก็ข้อเสียเลยการเข้าปะทะผมว่ายังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะผอมบาง แล้วก็เฟอร์ดินานด์ Hall of Legends ก็ยังให้เป็น A บวกนะครับ work rate กลางๆแต่วิ่งไวสกัดดีเนี่ยตัวนี้ยังเล่นได้อยู่นะให้ A บวกกลางๆนะครับแล้วก็จะเป็นโคเลอร์นะครับโคเลอร์ตัวนี้ยังอยู่ในเกณฑ์โคเลอร์เนี่ยพวกเนี้ยสรุปเลยนะครับกาเบียลโคเลอร์พวกเนี้ยพอๆกันหมดเลยนะแต่วีดิตจะดูดีสุดนะครับถ้าเกิดในสี่ร่างนี้นะครับพวกนี้พอๆกันเลยไม่ว่าจะเป็นกาเบียลมาเกนเยสโคเลอร์ร้อยหนึ่งกอมปานีร้อยหนึ่งวีดิตร้อยหนึ่งแต่แต่ให้วีดิตดีสุดนะในสี่ตัวนี้วีดิตดีสุดเนี่ยแล้วก็พวกนี้ก็ A A บวก A บวกนะครับมากันเยส แล้วก็เป็นกองหลังตัวใหม่ตัวนี้ work rate ต่ำกลางแต่มีข้อเสียเลยคือเรื่องพลังงานให้มาเล่นได้นะผมว่ามันดีแต่ผมว่ามันพอๆกับกิบินแจนะครับพอๆกันเลยนะครับ work rate เหมือนกันต่ำต่ำ work rate ต่ำสูงเนี่ยสองตัวเนี้ยแล้วก็จะมีคานาวาโรต่ำสูงแล้วก็กองหลังตัวเล็กอีกตัวหนึ่งของลูเกบ้าของไลซิตนะตัวนี้วิ่งไหวตัวนี้ก็ยังให้เป็น A บวกนะลูเกบ้านะครับแล้วก็ดันเต้ตัวนี้ A นะครับตัวช้ามากคิงตัวคิงผมก็ยังให้เป็น A บวกนะตัวนี้คิงคิงผีนะพลังเกมรับร้อยสิบรูปร่างสูงใหญ่พลังแฝงไม่มี ซาลิบาผมก็ยังให้เป็น A บวกนะสำหรับณตอนนี้นะซาลิบาร้อยสามผมว่า A บวกครับตอนนี้แล้วก็ซาลิบาตัวร้อยผมให้เป็น A ธรรมดานะครับฟานไดตัวนี้ผมก็ยังให้เป็น S นะสำหรับผมฟานไดผีนะตัวนี้ยังเฟี้ยวอยู่ S นะครับแล้วก็จะเป็นกิวินเนสตัวนี้ก็ผมว่ามันไม่ครบเครื่องขนาดนั้นผมว่าแค่ A บวกแก่ๆนะสำหรับกิวินเนสก็จะเป็นมีข้อเสียแค่เรื่องของความไวนอกนั้นดีหมดพลังเกมลงเกมรับก็จะดีกว่าตัวนี้นิดนึงตัวนี้นิดนึงนะครับตัวนี้ตัวนี้แค่ประมาณ A ได้เลยนะตัวนี้ผมตัดมา A ดีกว่า แล้วก็ตัวใหญ่ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นกองหลังซิงโก้ตัวนี้วิ่งไวครับตัวนี้ A บวกครับตัวนี้ซิงโก้เอามาคู่ได้กัตตี้ตัวนี้ A บวกนะกัตตี้นะตัวนี้สูงใหญ่เหมือนกันครับ มากินยอสตัวนี้ก็ยังให้เป็น S นะครับสำหรับผม S นะมากินยอสตัวบอลลงดอหาหลังตัวใหญ่คู่กันหน่อยครับบังคับง่ายเพราะว่ากองหลังตอนนี้ค่อนข้างที่จะเก่งละเก่งละ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟันไดบอลลงดอตัวนี้ก็อยู่ใน meta ครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่นิยมแล้วก็เก่งโคตรๆ เอ ไอ ดีอันนี้ S บวกนะสำหรับณตอนนี้นะมีเตาตรงนี้ผมให้เป็น S นะครับเนี่ยถ้าเลือกระหว่างมีเตากับมากินยอสเลือกมีเตาเก่งกว่านะเนี่ยสองร่างเนี้ยเอาเอามีเตาดีกว่าเนี่ยมีเตาตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็นอ่าสตัมตัวนี้ก็ยังให้ S บวกหลังอัพ patch มาตัวนี้ก็โคตรเก่งเลยตัวนี้สตัมเนี่ยแข็งแกร่งมากๆครับรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็พออัพ patch มากองหลังฉลาดสตัมมาแย่โคตรดีตัวนี้คือคือเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะสำหรับตัมโทฟี่นะครับเก่งได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็เดซายี่ก็ยังอยู่ใน tier S นั่นนี่ครับ tier S นะก็ยังดีกว่ามิเตาเพราะว่ารูปร่างใหญ่สูงใหญ่เบียดดีแต่มิเตาคล่องตัวสูงบังคับง่ายครับเนี่ยขอโทษด้วยไม่ได้เพิ่ม ก็รูปร่างสูงใหญ่ครับสำหรับเดซายี่แต่มิเตาเนี่ยมันวิ่งไวบังคับง่ายครับเนี่ยเล่นหลังเล่นง่ายเลยครับวิ่งตามกองหน้าสบายครับสำหรับมิเตา ตัวต่อไปก็เป็นบองครับตัวนี้ก็บังคับง่ายครับเป็นใครที่เล่นหลังไม่ค่อยเก่งอ่ะเนี่ยตัวนี้เล่นดีครับบองแย่ดีด้วยครับแล้วก็รูปร่างดีวิ่งไปทั้งเกมพลังงานห้าดาวค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับใครที่หาหลังวิ่งทั้งเกมผมว่าบองค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นครูมันร้อยสี่ก็ยังอยู่ยังให้เป็นแค่ A บวกนะสำหรับผมนะตอนนี้แค่ โอ วี อาร์ มันเยอะเฉยแต่เล่นจริงๆมันเหมาะกับหลังสามกับ C กับ ซี ดี เอ็ม นะครับหลังสามหลังห้ามาเล่นได้นะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็เป็นคาราเกอร์ให้เป็น A บวกนะครับแล้วตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นคานาวาโร่นะตัวนี้ก็ให้เป็น S บวกนะเนี่ยเล่นบังคับง่ายครับคู่กับบองนี่เล่นง่ายมากเรื่องของ เอ ไอ การเข้าสกัดดีเยี่ยมวิ่งวงวิ่งเบียดแต่ข้อเสียเลยคือลูกกลางอากาศข้อเสียเลยคือลูกกลางอากาศยังไม่ค่อยช่ำนะแต่ไว้ใจได้อยู่ครับเรื่องลูกกับพื้นไว้ใจได้อยู่นะครับ โดยรวมแล้วผมก็จะมาสรุปก่อนว่า S บวกเนี่ยผมว่า meta ที่สุดสำหรับ ซี บี นะตอนนี้ผมว่าลูซิโอฟานไดสตัมบองกอบนีโคเลอร์แล้วก็เนต้าคานาวาโรพวกนี้ the best ครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกเดซายี่ลูซิโอมิเตาเอียโลโกนันเต้แคมเบลฟานไดมิเกนยอนนะครับ ส่วน A บวกเนี่ยพวกนี้ถามว่ามันขึ้นไป S ได้ไหมอย่างเช่นวิดิตเนี่ยสามารถขึ้นไปได้คานาวาโรเนี่ยก็สามารถขึ้นไปได้นะครับแล้วก็แต่จริงๆอ่ะห้าดีสุดใน A บวกผมว่าคานาวาโรตัวหนึ่งละ แล้วก็จะเป็นอ่าลูดิเกอร์ครับคานาวาโรลูดิเกอร์วีดิตสล็อตเตอร์แบ็กเนี่ยครับอยู่ในเกณฑ์ดีครับน้ำมันเนี่ยครับปริมาณแถวแถวบนเนี่ยค่อนข้างจะอ่าเล่นได้ชิวๆอยู่เนี่ยครับแล้วก็จะมีลูกาลูเกลูเกบ้าเนี่ยตัวนี้เนี่ยแถวเนี้ยเล่นได้หมดเลย A บวกแก่ๆนะบางตัวก็ให้ขึ้น S ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วผมว่า A บวกแก่ๆค่อนข้างที่จะสวยกว่าแล้วก็ S บวกเนี่ยผมว่าอ่ามาตรฐานดีครับเนี่ยเพราะว่าพวกนี้มันเป็นกองหลังระดับ top ที่ดีที่สุดในเกมละเนี่ยครับแล้วก็จะเป็น S เนี่ยนะครับที่ดีที่สุดในเกมละเออส่วน A เนี่ยผมว่าเป็นเพียงอ่าสายงบน้อยละพวก A บวกนะพวก A ธรรมดาเนี่ยสายงบน้อยอะแล้วก็ B เนี่ยไม่ไหวละผมว่า B ไม่ค่อยไหวละมีไหวแค่แค่อ่าคิงตัวหนึ่งคิงตัวหนึ่งที่ไหวอยู่ นอกนั้นคือไม่ไหวละก็จะมีพวกนี้แหละค่อนข้างที่จะเล่นแล้วก็ meta ที่สุดในเกมแล้วสำหรับกองหลังนะตอนนี้นะครับเนี่ยก็จะมีพวกเนี้ยผิดก็เป็นความคิดเห็นสำหรับผมคนเดียวนะที่ผมคิดว่าเนี่ย S S บวกแท้ๆเลยครับสามแถวบนนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใน tier list อ่าวันต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับอย่าลืมนะกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ